การฝึกสมาธิเข้าฌานที่1เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าฌานเพื่อไปสู่ฌานที่2ที่3และที่4ในการฝึกสมาธิขั้นเริ่มต้นนั้นทุกคนสามารถเข้าฌานที่1ได้ อยู่แล้ว เช่นการนั่งทำงานแบบตั้งใจทำหรือไม่ก็การขับรถหรือการเพ่งจดจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งในการทำงานในแต่ละวัน คนที่จะฝึกสมาธิเข้าฌานที่1จึงเป็นเรื่องง่าย บางคนอาจจะเริ่มด้วยการนั่ง ท่าสมาธิในท่าขวาทับซ้าย มือขวาทับมือซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้าย แล้วก็นั่งหลับตา และนึกถึงคำภาวนาที่เรากำหนดไว้ในใจและท่องคำภาวนาไปเรื่อย เช่นคำว่าพุทโธ พุทโธ